สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่หน้าเพจของ ROV นั่นเองนะผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ skin ของพี่เอกนั่นเองนะครับผมนะฮะก็คือเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็มีแพ็คเสียงแล้วก็ texture นะที่เสร็จมาแล้วนะครับแต่เอฟเฟกยังไม่เห็นนะเอฟเฟกในเกมนะครับผมนะแต่ก็ skin นี้นะครับผมเป็น skin ที่แจกฟรีนะครับผมนะฮะก็รอติดตามกันดูนะว่าจะเป็นกิจกรรมแบบไหนนะครับผมนะก็แจกฟรีนะทางเพจกานาเขาได้ทำการประกาศมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเนี่ยเห็นปะ เอาเน็ตช้าไอ้กู นี่นะครับผมนะฮะเนี่ยเกมนี้จะสุดยอดเพราะแจกนะครับผมนะหมายถึงว่าแจกตัวละครฟรีนะครับผมไม่ใช่ว่าเดินไปแจกตายหาอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผมทุกคน <laughs> นะครับผมนะเนี่ยเขาเนี่ยฮะ เพจนะครับผมนะก็บอกนะครับแจกฟรีนะครับนะทั้งเซิร์ฟอยู่แล้วนะประมาณนี้นะครับผมนะก็คือไม่มีการเก็บตังค์นะครับผมนะก็คือดีอยู่นะครับผมนะอันนี้ก็ถือว่าเท่นะครับดูดิเชื่อแม่งหล่อเท่เลยทีเดียวนะยิ้มด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยหน้ากากยิ้มด้วยสัตว์เลย <laughs> โอ้โอ้นะครับผมนะโอ้ยแต่มันเท่จริงทุกคนโอ้โห ดูดิทรงผมเฮ้ยมีใบสองอันด้วยทุกคนที่ซ้ายขวาเลยโอ้โห นะประมาณนี้นะครับผมนะพื้นหลังก็ไม่น่ามีอะไรมีคีย์บอร์ดนะครับผมเนี่ย มีนกอ้วนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะมีกำลังตัดคลิป ROV อยู่ด้วยนะข้างหลังนะเห็นปะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์เสียงกันดีกว่านะครับผมว่าเสียงพี่เอกเขาจะเป็นยังไงนะครับผมในนี้ เนี่ยเลื่อนมาข้างล่างเลยนะครับผมนะ นี่ โอเคเดี๋ยวผมจะเงียบนะ
ครับคุณผู้ชม ผมคือ carry คุณภาพที่คุณ
ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
ไว้วางใจ ผมคุยกับใครเนี่ย สุดอย่างยอด เปิดโหมดแว้นแสนสนานพวกอย่างปั่นลั่นสุดๆ ไปไว้ทุกคนพวกจะยิงให้ยับเลย
เฮ้ย
ใครตดอ่ะ
เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยกูตกใจวะ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะน่ะทุกคนได้ยินป่ะเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงให้อีกนิดนึงอะแล้วก็ดูกันใหม่ โอเค เดี๋ยวผมจะเงียบนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมคือ carry คุณภาพที่คุณไว้วางใจ ผมคุยกับใครเนี่ย สุดอย่างยอด เปิดโหมดแว้นแสนสนานพวกอย่างปั่นลั่นสุดๆ ไปไว้ทุกคนพวกจะยิงให้ยับเลย ใครตดอ่ะ สวัสดีครับ
เฮียอะไรนี่กูฟังอะไรอยู่วะเมื่อกี้ทุกคนเอ้ยมันมีจริงๆเหรอวะถามจริงเถอะ ไอ้สัตว์เลยมันมีจริงใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย โอ้ มันมีหน้ากากยิ้มด้วยทุกคนนะครับผมนะอันนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบของหน้ากากนะครับผมน่าจะเป็นส่วนตกแต่งแหละนะครับผมนะก็เป็นแบบ skin ยิ้มด้วยนะครับ แม่งหน้ากากยิ้มเฮียโคตรเท่นะครับผมนะฮะอ๋อก็มีไม้สองอันจริงด้วยทุกคนไม้ซ้ายขวาเลย เอ้ยผมอยากเห็นเอฟเฟกต์ว่ะเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงวะทุกคนผมอยากเห็นจริงๆนะเนี่ย นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับผมนะเขาไม่เอฟเฟกต์ดิการเดินโมเดลในเกมนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวดูดิอ๋อ เนี่ยอะไรดู เนี่ย อันนี้ก็เป็นนกอ้วนสีฟ้านะครับผมและติดด้านหลัง เนี่ยโอ้ยเอ้ยแต่อันนี้เท่สุดแล้วนะผมว่าสีแดงเนี่ยมันดูเข้ากับ skin ดีนะ ดูดิเนี่ยเอฟเฟกต์ในเกมแต่ว่าเขายังไม่เปิดนะครับนะในการยิงเอฟเฟกต์ยิงยังไม่ให้ดูนะอันนี้ โอ้ดูดินี่อย่างเท่ทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับนะผมก็ไม่ได้หวังกับเอฟเฟกต์มากมายนะเพราะมันเป็น skin ฟรีนะครับผมนะอันนี้ โอเคนะครับนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับจริงๆมันยังมีอีกนะครับนะมันมีดราม่าด้วยนะครับสำหรับ skin พี่เอกนะครับแต่ว่าไม่ใช่ skin ของเอ้ยมันไม่ใช่ดราม่าของคนไทยนะก็คือ เป็นระหว่าง ระดับประเทศนะพูดอย่างนี้ดีกว่า ระดับประเทศนะมีเขาเรียกว่าอะไร ชาวเวียดนามนะครับผมนะแล้วก็ชาวไทยนะครับตีกันนะคือชาวเวียดนามเขาบอกว่า skin ของพี่เอกแม่งมันดูตลกแม่งดู ไอ้เหี้ยแบบอะไรประมาณนี้นะครับผมดูตลกดูแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็คนไทยก็เข้าไปบอกว่าเอ้ยมึงไม่รู้จักพี่เอกอะไรอย่างเงี้ยก็เถียงกันไปเถียงกันมานะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะมา เล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับผมนะคือมันมีตามกลุ่มนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบที่มันสิงอยู่ในกลุ่ม ของเพจ ROV ทั้งสองกลุ่มนะแบบกลุ่มของคนไทยกลุ่มของเวียดนามนะครับผมนะก็คือมันจะมีเถียงกันเรื่อง skin พี่เอกนี่แหละนะครับผมนะนี้โอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะเขาดราม่าอะไรกันนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye เดี๋ยวอย่าเพิ่งจบนะครับผมนะก็ผมเพิ่งเห็นนะครับมันยังมี spoil เสียงของพี่เอกมาอีกนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะผมจะเพิ่มเสียงให้ทุกคนก่อนกันแล้วกันนะว่าโอเค เดี๋ยวผมจะเงียบนะทุกคนก็ ฟังกันเองก็ได้ผมเสียงว่าเสียงว่าหนึ่ง
ผมคือ carry คุณภาพที่คุณไว้วางใจ นี่มันผู้เล่นพรสวรรค์ชัดๆ เอาอย่างเรื่อง See you again yesterday อย่าลืมเป็นล้อนาย
ก็ประมาณนี้นะครับผมนะแต่เสียงที่เซ็นเซอร์นะครับผมนะเราก็น่าจะรู้แล้วมันคือเสียงอะไรนะครับผมนะทุกคน โอเคนะก็จบจริงละสำหรับคลิปนี้ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye